อ่ะพี่น้อง มากินข้าวเหนียวทุเรียนกันพี่น้องเอ้ยคุณแม่ อันจ้ะ ใส่น้ำตาลหน่อยเดียวไม่ต้องใส่เยอะนะคะ สมัยนี้เขาไม่กินหวานกันหรอก อ้าวอร่อยไหมคะ คนละถ้วยนะคะคุณแม่เอาถ้วยน้อย เพราะคุณแม่กินน้อยอืม ลำปะ อืมกินเลย มีให้กินกินเต้าเต้า อืม อืม ขูดมะพร้าวไว้เมื่อวานนี้ มะพร้าวสดนะคะไม่ใช่มะพร้าวกล่องนะคะอร่อยมันหอม หอมป่ะ อืม เนาะข้าวเหนียวดำเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม กินเลย อาหารว่าง ข้าวเที่ยงไม่ต้องกินแล้วมั้งอันนี้ก็อิ่มแล้วนี่เนาะ อืมมันเป็นข้าวเหนียวแล้วเนี่ย กินข้าวเหนียวดาดๆไม่ได้เดี๋ยวติดคอต้องกินข้าวเหนียวแบบนี้แหละ มีน้ำเลยซดตอยเนี่ย ซดน้ำตอยเนี่ย อ่ามีทุเรียน กินหลายๆตักยังหน่อยอืมอืม อืมอืม ข้าวเหนียว ทุเรียนอืม อืม ตอนนี้มีแดดแล้ว ไอ้ตรง เราพาไปส่ง เราพาไปส่ง กินหลายๆ อืม กินให้มันเส้นถ้วยเนี่ยเห็นไหมหนูยังกินหมดถ้วยเลยเห็นไหม สดน้ำสดน้ำสดน้ำ สดน้ำ ข้าวเหนียวทุเรียนนะคะพี่น้อง ชวนชวนเพื่อนเพื่อนในใน YouTube มากินข้าวเหนียวทุเรียนกับหลงรักเนออีกจ้ะ อืมอ่ะมามา ทุเรียนน่ะทุเรียนทุเรียน ทุเรียนกับทุเรียนทุเรียนอ่ะเอาน้ำออกพี่น้อง เอาแต่จีนละ อืม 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 ทุเรียนกับทุเรียนทุเรียน คือเปลี่ยนผ้าแล้วเนี่ยผ้าเช็ดหน้ากลายเป็นผ้าเช็ดปาก ผ้าเช็ดหน้ากลายกลายเป็นผ้าเช็ดปาก เนี่ยอุ๊ย ไป ของมีกินเนี่ยของว่างน่ะไปถ่ายง่ายๆเนี่ย สับปะรดสับปะรดบอกเป็นสับปะรด บอกเป็นสับปะรดพี่น้อง กินสับปะรดนะจะได้ถ่ายง่ายๆมั่วเนี่ย ลองดู กินขนมเส้นแล้วกัน ฮะ
เนี่ย
อืม
เนี่ยเหรอ
กินได้ไหม อืม กินอะไร อืม หวาน อิ่มแล้ว
แล้ว
อืมกินหน่อย ไปทำของมาให้กินเยอะๆว่าห้องเว้ยเว้ย ห้องหายเยอะ งอม อยู่คนเดียวงอม อืมไม่ได้กินหยังอ่ะมัวแต่มานั่งเศร้า
ฮอน
อ้าวพี่น้องพี่น้อง พี่น้อง ห้อนหยังห้อนใจ ห้อนหยังห้อนใจ ห้อนอกห้อนใจห้อนหยัง น่ะ โอ้ย โอ้ยอืม อืมอืม อืม
เออ
อืม ของกินมันเลอะมาเจอเนี่ย ของกินมาเลอะมาเจอ น้องเอ้ย อ่ะ เด้อว่ะ เสียงหยังวะ กินแล้วเลอะอกอกวะ
อ่ะ แล้วก็
ลมดี กินแล้วลมดีนะคะ ข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียนกินแล้วก็ลมดี โอ้ย อันนี้ก็อาหารว่างกินได้วันค่ำเด้อนี่เด้อ น้องมาดู ทั้งขนมเส้นทั้งกล้วยเนี่ย แกงบวนน้ำแก้วยังอยู่ในตู้เย็นพี่น้อง เนี่ย กล้วยมีตั้งหลายหวีเด้อเนี่ยยังได้กินบัวหวีอยู่ในอุบไว้ในกล่องว่า ของกินมันเริ่มเต๋อจะซื้อหยังบ่ให้ซื้อแล้วจะเอามะม่วงกับกลัวมะม่วงบ่ลำ
มองอย่างเดียวกำลัง
กลัวเขาอบแก๊ส
ใจความ โอ้ย จ้า
อืม
มันมาฝันไม่ฝันรับมันเลย ฝันจะมาน้อม
อืม อืม
ไม่ให้ได้เลขแม่ได้
อืม หวยจะออกหยังเนี่ย ฝันเห็นเขาเนี่ยหวยจะตายแล้วก็หวยตายออกมาอีกอะก้า
มันอายุหาที่เก่าอ่ะ
หาเก้า
อืม มันอายุได้อายุหาที่เก่า
เขาก็ซื้อหาเก้าเก้าหานี่ อายุหาสิบเก้าอ่ะ
แต่
เก้าเจ็ดหาหาเจ็ดเก้าบ่
แล้วศพมันตัวน้อยแล้ว
อืมอืมอืม
แล้วนอนเก่งหรอก
อืม
มองรองมองรองงอกอาบอาบน้ำอาบน้อง
อืม มองลองมองลองว่ะ
ไม่ได้ใส่มันก็อืม
มองลองมองลอง
มันก็
อืมคุณแม่คุณแม่ นอนไม่ได้ก็ฝันฝันฝัน
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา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 แล้วก็ไป
ได้เลขมาได้นี้
กับแม่เนี่ยอะ